สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Tarisland อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือวิธีผ่านบอสแม่มด ระดับสูงหรือว่าระดับยากนั่นเอง เอาละครับเพื่อนๆหลายคนนะคงจะหัวร้อนนะครับกับการลง dungeon นี้นะครับ โดยเฉพาะขาจรทั้งหลายแหละนะครับ อาจจะไม่รู้ mechanic ของบอสนี้นะครับทำให้ตายยกตี้นั่นเอง ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ผ่านไอ้เจ้าดันบอสแม่มดเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ และผมจะบอก mechanic ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เพื่อนๆต้องรู้นั่นเองนะครับอ่ะสิ่งแรกเลยนะครับที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะครับ นั่นก็คือ skill ultimate นั่นเองนะครับสำหรับสายแท้งและสายโจมตีนะครับ ให้เลือก ultimate นะครับขัด skill บอสมานะครับอ่ะหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ส่วนอาชีพพระทั้งหลายแหล่นะครับ ให้เลือก ultimate คืนชีพมาด้วยนั่นเองนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกม Tarisland อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับ ทางเรามีร้าน ACK Game Topup Center ให้บริการเป็นร้านเติมเกมราคาถูก จดทะเบียนบริษัท ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน โปรโมชั่นของทางร้าน แพ็ครายเดือนจากปกติเติมเอง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เติมกับร้านลดเหลือ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แพ็คเพชรชุดใหญ่ ปกติเติมเองราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เติมกับทางร้านลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ ไลน์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ เตรียม skill นะครับ ultimate เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ลงสนามได้เลยนะครับ ในช่วงแรกนะครับ ไม่มีอะไรมากก็เคลียร์พวก monster ตามทางนะครับ ผมแนะนำว่าให้เคลียร์ monster ตั้งแต่ในช่องเลยนะครับ ก่อนที่มันจะออกมา เพราะว่าจะได้เคลียร์ง่ายๆ ในช่องแคบนั่นเองนะครับ นี่ๆๆเดินเข้าไปแบบนี้เลยเห็นไหมอ่า monster มันจะอยู่ในช่องแคบทำให้เรา skill เอ โอ อี นะครับอ่าได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เมื่อเราเคลียร์ monster เสร็จนะครับ ไอ้เจ้าแม่มดเนี่ยจะมีร่างแยกนะครับ ออกมา สาม ตัวนะ ให้เรานะครับทำการเคลียร์แม่มดเนี่ยทีละตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยๆเคลียร์แบบนี้ทีละตัวนะครับ อย่าแยกกันเคลียร์นะ เพราะว่ามันเคลียร์ไม่ทันนะครับ เราจะรับ damage มากเกินไป อ่ะเคลียร์ตัวแรกเสร็จครับ ก็ไปตัวที่สองนะครับ อ่าทำการเคลียร์ให้เรียบร้อยอย่างนี้นะ ทีละตัวนะครับ อ่ะลืมบอกไปอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่พระต้องรู้นะครับ สังเกตไหมไอ้ตรง เอ็น พี ซี เนี่ยที่มันชื่อว่ารอนเนี่ยมันจะมีเลือดอยู่ด้านขวาบนนะครับ ต้อง heal เอ็น พี ซี ด้วยนะ พอถ้าไม่ heal เอ็น พี ซี เนี่ย พอ เอ็น พี ซี ตายนะครับ ก็จะแพ้เหมือนกันนะ เออลืมบอกไปต้อง heal เอ็น พี ซี ด้วยนะครับ อ่ะกำลังจะเคลียร์ตัวที่สามนะครับ อ่าเราก็เคลียร์ไป พอเคลียร์เสร็จนะครับ ร่างเงาของแม่มดเนี่ยจะไปรวมตรงกลางนะครับ และเป็นร่างจริงขึ้นมานะครับ อ่ะตรงนี้ก็รอลีลาของเขานิดนึงนะครับ อ่านางจะมีลีลาก่อนเกิดนิดนึง อ่ะเมื่อร่างจริงออกมาครับช่วงแรกก็ตีได้เลยนะครับ อ่าใส่ damage ให้เต็มที่เลยนะครับ อ่ามีอะไรใส่ให้หมด ส่วนวงแดงเมื่อกี้ก็แค่เดินหลบนะครับ อ่าจุดแดงนี้ก็แค่เดินหลบนะครับ อ่ะสังเกตตรงนี้ครับจะเห็นว่าจะมีบ่อแดงๆที่พื้นนะครับอาจจะเกิดที่ตัวเราหรือที่เพื่อนเราก็ได้นะครับไอ้บ่อแดงนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเดินไปชิดขอบเลยนะครับเพราะว่าไอ้บ่อแดงนี้เนี่ยมันจะสแปมที่พื้นนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูนะ เดี๋ยวเขาจะเดินออกไปข้างนอกกันนะครับชิดขอบเลยเห็นไหม อ่ะเนี่ยลากบ่อแดงชิดขอบไปครับเพราะว่ามันจะสแปมเป็นบ่อพิษนั่นเอง อ่ะ pattern ต่อไปครับแม่มดเนี่ยจะเสกร่างเงาสามร่างเหมือนเดิมครับเหมือนกับตอนแรกเลยนะครับให้เราทำการเคลียร์ร่างแยกนะครับให้เสร็จก่อนที่จะมารวมร่างกับแม่มดนะครับไม่งั้นเราจะได้รับ damage และแตกทั้งตี้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับ ทำการเคลียร์แม่มดนะครับทั้งสามร่างนะครับให้ไวที่สุดแต่ว่าแม่มดเงาตัวนี้จะไม่อึดเหมือนตอนแรกนะเออแยกกันเคลียร์ก็ได้นะครับ อ่ะเคลียร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ pattern ต่อไปครับให้สังเกตไอ้เจ้าวงนี้ครับคือวงสีฟ้าอาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ในตี้นะครับไอ้วงสีฟ้านี้นะครับก็คือการแชร์ damage หรือว่ารับ damage นั่นเอง ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าไปในวงนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่เข้าไปอ่ะเพื่อนรับ damage คนเดียวจะทำให้แตกนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าไปในวงนี้ทุกคนเนี่ยจะทำให้แชร์ damage เท่าๆกันนะครับทำให้รอดนั่นเองอ่ะคอยสังเกตดูนะครับ นี่ก็เข้าไปในวงเลยครับสีฟ้าไม่ต้องกลัวนะต้องเข้าไปทุกคนนะครับ อ่าเห็นไหมรับ damage ทุกคนนะครับไม่เกิดอะไรนะครับ pattern ต่อไปนะครับจะเห็นว่าจะมีวงสีขาวที่พื้นแบบนี้นะครับแล้วก็สังเกตที่ตัวละครเราครับอาจเกิดขึ้นกับใครก็ได้มันจะมีตาสัญลักษณ์สีขาวขึ้นบนหัวนะครับเนี่ยที่ตัวละครผมเห็นไหมส่วนใครที่ไม่มีตาสัญลักษณ์สีขาวขึ้นบนหัวแบบนี้ไม่ต้องเดินเหยียบนะครับอ่าไม่ต้องเดินเหยียบวิญญาณสีขาวตัวนี้นะเข้าใจป่ะ ย้ำอีกครั้งใครที่ไม่มีตาบนหัวสีขาวแบบผมเนี่ย ไม่ต้องเดินเหยียบไอ้วงสีขาวๆให้เดินออกไปเลยนะครับเฉพาะคนที่มีตาบนหัว แบบผมนะครับสีขาวแบบนี้ ให้เดินเหยียบวงให้หมดนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน หลังจากที่ตัวละครผมและก็เพื่อนนะครับกำลังจะเก็บไอ้วิญญาณสีขาวนี้ใช่ไหม มีจุดหนึ่งที่เพื่อนๆต้องสังเกตในช่วงนี้นะครับพอวิญญาณสีขาวเนี่ยและมีโซ่ออกมานะครับซึ่งไอ้หลอดฟ้าเนี้ยเพื่อนๆเห็นไหมบอสมันกำลังไล่ skill buff โล่นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าให้เพื่อนๆเอา skill ขัดบอสมาครับระหว่างที่ไอ้หลอดฟ้าตรงนี้เนี่ยมันกำลังจะร่ายเต็มหลอดเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับอัด skill ขัดบอสได้เลยนะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้ร้ายแรงนะต่อให้เราขัดพลาดเนี่ยบอสก็จะแค่ buff โล่ขึ้นมาทำให้เราเสียเวลามากขึ้นแต่ถ้าเราขัด skill บอสช่วงนี้ได้นะครับจะทำให้บอสไม่มีโล่ทำให้เราเนี่ยเคลียร์บอสได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ อ่าตอนนี้ก็มีเพื่อนขัด skill บอสให้นะครับ ส่วนคนที่มีตาสีขาวนะครับก็เดินเก็บไอ้วงสีขาวเห็นไหมนั่นๆเหลืออีกวงหนึ่งเห็นไหมผมกำลังวิ่งไปนะครับ อ่ะแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะครับที่เหลือก็จะวน loop แบบเดิมเลยครับอ่ะเนี่ยมีบ่อแดงมาใช่ไหม เราก็ลากบ่อไปที่ขอบนะครับแต่นี่ผมขี้เกียจลากนะ <laughs> จากนั้นนะครับเขาก็จะเสกร่างเงามาเหมือนเดิมนะครับสามร่างเราก็ทำการเคลียร์แม่มดเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรคือทุกอย่างจะวน loop เดิมเลยครับ อ่าประมาณสองครั้งนั่นแหละเข้าใจง่าย เห็นไหมจะมีวงฟ้ามาครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่วงฟ้าทุกคน แชร์ damage อ่ะก็จะรอดทุกคนครับแบบนี้ อ่ะแล้วก็ตีแม่มดไปเรื่อยอ่ะพอวงขาวมานะครับใครที่มีตาสีขาวเนี่ยก็ให้เดินไปชนนะครับไอ้วงสีขาวนะ อ่าเมื่อกี้บอสไล่ ulti แล้วเห็นไหม buff โล่แต่มีคนขัด skill เร็วมากนะครับอาจจะสังเกตไม่ทันนะครับ อ่าจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับเราก็เคลียร์บอสแม่มดได้เลยครับเพราะว่ามัน loop เดิม loop สุดท้ายเนี่ยจะมีเสก summon ออกมานะครับแต่ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับอ่ะวงแดงมาก็ลากออกไปครับแค่นั้น อ่าช่วงนี้คือง่ายนะครับแล้วก็ยิง damage อัดใส่บอสได้เลยครับ อ่าใส่บอสได้เรียบร้อยเลยอ่าเท่านี้นะครับก็จะผ่านบอสแม่มดนะครับจากระดับสูงหรือว่าระดับยากนะครับก็จะกลายเป็นง่ายทันทีถ้าทุกคนรู้ mechanic ในคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปเพื่อนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจุ๊บจ้า